ครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toys นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวรถ Hot Wheels นะครับ เป็นรถสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ เป็น Nissan 370Z นะครับ เป็นสีขาวสวยมากๆเลยนะฮะ นี่สุดยอด จริงๆก็มีผมเคยมีคันหนึ่งเป็น 350Z นะครับ แต่ไฟมันจะไม่เหมือนกัน นี่เรามาดูข้างในกันเลยนะฮะ นี่เรามาดูกันเลยนะครับ แม็กลายสวยมากนะเป็นแม็ก5รูนะฮะ นี่ แล้วก็ ตรงไฟนะครับ ไฟตรงนี้นะฮะ ก็จะแหลมหน่อยนะครับ ต่างจาก 350Z นะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น ขีดลายสีน้ำเงินกับแดงนะครับ นี่ และตรงโลโก้ของนิสสันนะครับ ชัดเจนมากนะฮะ แล้วก็ ตัวรุ่นนะครับ 370Z เป็นตัวใหม่นะครับ นี่ สีขาวงามมาก อันนี้ Make in Malaysia นะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด